สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับรับภารกิจดึงรถหกล้อ ที่มันติดหล่มติดกลางถนนเลย บอกว่าขับออกมาจอดไว้เฉยๆนะแต่ทีนี้ พอพักกินข้าวกลับมาล้อหลังมันจมนะจมมิดดุมเลย ช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนนะครับ ทำให้สภาพถนนค่อนข้างจะ ยังไม่แน่นนะอาจจะมีโอกาส เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ นี่ขนาดจอดไว้ที่ถนนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูดูดูไอ้ สภาพของ ล้อนะครับมันจมแค่ไหนนะ เนี่ยนะครับ จมมิดเลยนะครับ เจ้าของรถเขาเอาแม่แรงพยุงเอาไว้ แล้วก็ปัญหาของวันนี้นะครับก็คือต้องลากรถคันนี้ขึ้นเนินนะครับพอดีช่วงจังหวะของรถไถนะครับที่มันยืนนะมันมันจะมีจอมปลวก งานนี้ก็มีต่อสลิงนะครับเพื่อจะให้ รถไถที่เป็นตัวลาก ไปยืนอยู่อีกฝั่งเนินฝั่งหนึ่งของเนินจอมปลวกนะ แต่สลิงเส้นเดียวมันจะเป็นจังหวะพอดีเลยกับการดึง พอดีรถไถมันจะดึงดึงขึ้นจอมปลวกพอดีนะ อาจจะทำให้รถไม่มีแรง งานนี้ก็ต้องต่อเป็นสลิงสองเส้นนะครับ ก็ต้องคอยลุ้นนะครับว่ามันจะขึ้นไหม
มันสิอยู่มุมใดล่ะวะ
จะยากหรือเปล่านะครับ
อยู่มุมใดล่ะ
<laughs> ดูจากสถานการณ์นะครับ ค่อนข้าง ค่อนข้างจะเดายากนะครับสถานการณ์ งานนี้ต้องเดือดร้อนรุ่นใหญ่นะครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับถึงจะเอาอยู่นะ เพราะว่าบรรทุกเต็มกล่องนะครับ บอกว่าเต็มกล่องเลยงานนี้ครับผม น้ำหนักก็สิบตันอัพนะครับเอาจะไหวไหม เออ ไหวนะครับไหวไหวไหว แต่ก็ยังเนิร์ดๆนะครับเสียงเนิร์ดมากนะ เอาจอดกันตรงกลางเนินเลยนะพอดีพุ่งลงจอมปลวกเลยได้ไหม ตามไปดู ดูนะครับหลุม ต้องหาไม้หาอะไรมาหนุนรองจน กันมันซุดนะครับ เนี่ยถนนมันซุดนะครับ พอรถขึ้นแล้วนะครับทีมงานก็ต้องทำการเก็บกวาดให้เรียบร้อยนะครับทำความสะอาดเก็บหลุมเก็บถนนให้เรียบร้อย เพื่อ ไม่เป็นการสร้างความเสียหายให้กับถนนหนทางนะครับ เราทำเสียหายก็ต้อง เป็นคนรับผิดชอบนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆเขาผ่านมาเขาจะบ่นให้นะครับ ต้อง อย่างเรียบร้อย มาดูนะครับเนี่ยติดอีกแล้วนะครับ เนินๆอีกนะครับ ต้องลากอีกไหม
เนาะ
ดูจากสถานการณ์นะครับก็ต้องลากอีกนะครับ
แล้วมันขึ้นอีกวะนี่เอามันขึ้นอีกวะ หรือจะออกเลย เอาล้อหลังมาแถวนี่บ่
นี่ขนาดขึ้นมายืนตรงนี้มันเป็นถนนลูกรังแล้วนะครับ เอาต้องลากกันอีกทีนะครับ โอเค เอา หนึ่งสองสาม อ๋อ นะครับรอบนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะเพราะว่ามันลงเนินนะครับแล้วก็รถมันยังไม่ได้จมนะครับ อ่าภารกิจวันนี้นะครับก็เป็นที่เสร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับ มาลากรุ่นใหญ่นะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าของเสียสุรัตน์นะครับ โอเคนะครับ ก็ ลงเอยด้วยความสวัสดิภาพนะครับ ไม่มีรายการได้รับไม่มี อ่าไม่ไม่ได้รับความเสียหายใดๆเกี่ยวกับตัวรถนะครับ เก็บของเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย อ่าโอเคนะครับถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง K-4 Channel นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้ามีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการใช้รถไถหรือว่าการทำงานนะครับก็จะเก็บภาพมาฝากเช่นเคยสวัสดีครับ